เรื่องราวเริ่มต้นในหมู่บ้านเล็กๆ ที่มีชายเจ้าเล่ห์ชื่อว่าคารัน และเต่าตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโตโต้ คารันเป็นชายที่มีความสามารถในการพูดจาเกลี้ยกล่อมและใช้เล่ห์กลเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการหลอกให้คนอื่นทำงานแทน หรือหลอกลวงเพื่อประโยชน์ส่วนตัว แต่ในวันหนึ่ง เขากลับตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เมื่อเขาต้องการข้ามแม่น้ำที่มีน้ำไหลเชี่ยวกรากเพื่อไปยังดินแดนที่เต็มไปด้วยสมบัติ คารันพบเต่าตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโตโต้กำลังเคลื่อนตัวช้าๆ อยู่บนฝั่งแม่น้ำ ด้วยความเจ้าเล่ห์ของเขา เขาจึงคิดหาแผนที่จะใช้โตโต้เพื่อข้ามแม่น้ำ คารันจึงเข้าหาโตโต้ด้วยคำพูดหวานหูว่าเขามีเรื่องสำคัญที่ต้องข้ามแม่น้ำไปยังดินแดนอีกฝั่ง และโตโต้เป็นเพียงหนึ่งเดียวที่ช่วยเขาได้ โตโต้ซึ่งมีจิตใจดีและเต็มใจช่วยเหลือผู้อื่นจึงตกลง ระหว่างทางข้ามแม่น้ำ คารันได้เห็นความสามารถพิเศษของโตโต้ในการเคลื่อนที่ใต้น้ำและการใช้สัญชาตญาณในการหลบหลีกอุปสรรค แต่แทนที่จะขอบคุณ คารันกลับหัวเราะเยาะโตโต้ว่า เจ้าก็แค่เต่าธรรมดา แต่ก็โง่พอที่จะเป็นเครื่องมือให้ฉัน เมื่อถึงฝั่งตรงข้าม คารันได้ขอบคุณโตโต้แบบไม่จริงใจและรีบเดินทางต่อโดยไม่สนใจโตโต้ที่เหนื่อยล้า ไม่นานหลังจากนั้น คารันก็พบว่าตัวเองติดอยู่ในหุบเขาลึกที่ล้อมรอบด้วยผนังหินสูงชัน เขาพยายามทุกวิถีทางในการปีนป่ายหนีออกไปแต่ล้มเหลว ในขณะนั้นเอง โตโต้ซึ่งได้ตามมาอย่างเงียบๆ ได้เห็นคารันตกอยู่ในสภาพยากลำบาก โตโต้ไม่ได้เยาะเย้ยหรือหัวเราะเยาะคารัน แต่กลับใช้ความสามารถในการค้นหาทางเดินในพื้นที่ที่ซับซ้อนเพื่อนำทางออกจากหุบเขาให้กับคารัน ในที่สุดคารันก็ตระหนักว่าเขาได้ประเมินค่าโตโต้ต่ำเกินไปและคิดผิดที่ดูถูกความสามารถของเต่า เขาได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญว่าไม่ควรดูถูกผู้อื่นจากภายนอกและความโง่เขลาที่แท้จริง คือการไม่เห็นคุณค่าและความสามารถที่แท้จริงของผู้อื่น จากนั้นไปคารันได้เปลี่ยนวิธีปฏิบัติต่อผู้อื่น โดยเริ่มมีความเคารพและพูดจารักษาน้ำใจผู้อื่นมากขึ้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าดูถูกผู้อื่น เพราะดูแค่ภายนอก และอย่าคิดว่าตัวเองเหนือกว่าผู้อื่น เพราะทุกคนย่อมมีดีอยู่ในตัวเองทุกคนเสมอ